อาอยู่ไหนอาอยู่ไหนเนี่ย อาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่เบลล่า
แก๊งไหนมันไล่งัดร้านอยู่วะสีชมพูอะ
สีชมพูกับสีแดง
ใครมันอยู่แก๊งอาร์วะ แล้วแล้วแล้วพวกไอ้ฟ้าอะไรอยู่แก๊งอาจริงไหมนะ อะไรนะ
มึงพูดว่าอะไรนะ
พวกไอ้ฟ้าอะไรมันอยู่แก๊งอาจริงไหมน่ะ
ไอ้เกลไงอยู่แก๊งกู
อ๋อ ไหนดูดิ
เนี่ย
ดวงดีนะ
งงดีไอ้สัตว์
ไม่งงนะปกตินะ
งงดี ไอ้เหี้ยอยากได้อยากตีมีดเนี่ยไอ้สัตว์เหลือแค่มีดเนี่ย
มีบูเป็นมีดแล้วไปตีมีดอ่ะ
มีแล้ว
ดวงดีเนาะ ขึ้นแก๊งที่สุดสีอะไรน่ะ
สีดำ
เอาดี
ไม่รู้อยากใส่สีน้ำเงิน
ๆโอ้ยมีโทรศัพท์อ่ะมีโทรศัพท์ไหม
ไม่มีอ่ะมีอันเดียว
อ่ะตีเลยเหรอ
จะตีมีดเนี่ย
มันไม่มีหรอกไปเถอะ
มันติดไอ้เหี้ยต้องตีตอนนี้เท่านั้น
มันไม่ติด มีรถไหมเนี่ยมีรถไหมเนี่ย
มีรถอยู่
ผมจะลองเข้าไปดูไมจีไมแกงที่ซัมเมอร์น่ะ
อยู่หรอก
คิดว่ามี
แต่ต้องเล่น AirDrop มั้งเดี๋ยวกูเข้าไปเล่น AirDrop
คิดว่ามีคนอยู่เยอะปะ คิดว่ามีคนอยู่เยอะไหมอ่ะ
อืม
คิดว่ามีคนอยู่เยอะไหม
น่าจะไม่เยอะ จะเยอะ เมื่อไหร่เราจะตีอ่ะ วันเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เราตีเสร็จแล้วจบถ้ามันจบแล้วเราทำไงต่ออะ
ตีตีตีมันตีกี่ใบวะกูไม่รู้ว่าอยากกระทืบมันนานๆอะ
ตีไม่กำจัดใบนี่
เออสวยเอาแม่งเลยไอ้เหี้ย
มีของเหรอเราอ่ะ
ควรมีมันอ่ะควรไม่มี กระสุนเยอะอยู่อะ
มีกี่แม็กผมมีห้าสิบแม็กเองมั้ง
โหน้อยจัดไอ้สัตว์
เนี่ย
ประมาณสองร้อยอะ
มีสองร้อยเลยเหรอ
เออแต่อย่างอื่นไม่มีเลย
โอ้ไปก่อนเลยอันเนี้ย
ไอ้เคียก็ทำกระสุนเล่นปืนก็ทำกระสุนดิ
อะไรแล้วก่อนล่ะครับก่อนล่ะครับอ่ะ
เดี๋ยวขอแก๊งเอา
แล้วผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราตีเสร็จอะ เราจะทำไงต่อ
ตีเสร็จก็ตีเสร็จ ตีเสร็จก็ตี
เฮ้ย
ก็รอตีอีก
มันอื่นนะเปล่าวะ แล้วถ้าของมันหมดล่ะ
ทำดิไอ้เหี้ย
ก็คือเราไม่เล่นงัดลงงัดร้านเลยเหรอ คือเราไม่เอาไม่เอาอะไรเลยเหรอหรือว่าเรายังไม่คิด
แต่คิด ยังไม่คิดคิดทำไม
ปวดหัวเหรอ
สภาพแก๊งอย่างกากเลยตอนนี้
คิดแล้วปวดหัวเหรอ
มีแต่มีแต่พวกวัว
แล้วเราจะทิ้งที่นู่นเลยเหรออา
มันซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมอะไรก็ไม่ได้ทำ แก๊งมันกากอ่ะ
เอา แล้วเราจะกลับมาแบบกลับมาได้ปะคิดว่าจะกลับมาได้ปะ
ถ้ามีงานใหญ่
แล้วถ้าแก๊งมันแตกล่ะอา โอ้ยเจ็บแม่กูยืนได้แป๊บเดียว
ไม่แตกหรอกครับ
มันไม่แตกแต่มันจะปล่อยคาแบบนั้นมันไม่ได้ไงอา
ทุกคนยังมีความสุขดีอยู่ตรงนี้
หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดครับขอขอซื้อหน่อยครับสามอัน
ครับ กี่อันฮะ
สามอันครับสามอัน มันมีความสุขแต่แก๊งไม่เอาไหนเลยนะอา
พันห้าครับ
เออแก๊งมันโง่ไง
กระเป๋ายี่สิบสี่
อะไรนะอา
แก๊งโง่ไงตอนนี้แก๊งกาก
แล้วทำไมเราไม่ทำให้มันเก่งอ่ะ กระเป๋าอะไรนะครับ
โง่คนโง่แล้วยังขี้เกียจ
กระเป๋ายี่สิบสี่ฮะ
มันไม่เก่งหรอก
หนึ่งพันห้าร้อยครับคุณผู้หญิงรับอะไรดีฮะ
เอาสองแก้วค่ะ
เลขกระเป๋าอะไรเอ่ย
สองเก้าสาม
หนึ่งพันครับกระเป๋ายี่สิบสี่ฮะ
แล้วเราจะไม่มีโอกาสกลับไปรวมกันอีกแล้วล่ะ อา
มันตี skin อาวุธที่ไหนวะ
อาเราจะไม่มีโอกาสกลับไปรวมกันอีกแล้วเหรอ
skin อาวุธที่ไหน
ไม่รู้ ผมถามเนี่ยแล้วเราจะกลับไปรวมกันอีกไหมเนี่ยทุกคนเลยเนี่ย เอาผมถาม
โอ้ไม่จะกลับไปทำไมอ่ะ ก็กลับไปเล่นลี่อ่ะ
เราจะทำไปแค่นั้นจริงเหรอเราแก๊งอ่ะ
มันโง่อ่ะ
อาจจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ เป็นแบบนี้ผมต่อไปรีดวอตนะ
เอาไอ้เหี้ยเห็ดให้กูด้วยนะแม่งกวนส้นตีนกู
<laughs> เอออาไม่แค้นพี่เห็ดแต่แต่กูอย่างรั่วเลยวันนั้นโดนแกจับ คนดูเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปหนึ่งให้คนดูดูนะตอนนี้เพราะเพราะผมมีเรื่องมากตอนเนี้ย ผมมีเรื่องด่วน คนดูรู้ไม่ได้หรอกว่าเรื่องอะไร คนดูรู้ไม่ได้หรอก ผมไม่มีคลิปดูผมจะเหม่อแป๊บนึงแล้วกันนะ อ๋อกูกดผิด อ่าเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เหรอ อ่า
เออ
มันไม่ดีนะเว้ยอ่ามันคือแก๊งหลักของเรานะเว้ย
ยังไม่ได้มีอะไรจะต้องทำอะไรตอนนี้
อ่าเขาไม่ซีเรียสกับการนี้เนาะ อ่า ผมรู้ด้วยว่ามันไม่ใช่แบบ ยู เค ที่อาต้องขยันตลอดอะ
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
แต่มันเป็น lk นะเว้ยอา
พวกวัวให้เราตีมึงจะขยันไปทำไม
อามันเป็น lk นะเว้ย
เออก็ไดมอนด์เฮดมันกากไอสัตว์ มึงจะให้ทำอะไรมึงก็อย่าไปเอาจริงกับมันดิแก๊งมันโง่ไอ้เหี้ยเอาจริงมันก็ตายดิ
อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าอันนี้อันนี้พูดในอีกมุมนึงนะก็คือเราแพ้มันอะอะ
แพ้มันเราก็ชนะมันได้อยู่แล้วเพราะเราเอาแต่ตัวโง่ๆเข้าแก๊งมาเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วทำไมเราไม่ไปทำให้มันดีอ่ะ
ถามตาชักนู่นน่ะ
บอสคนเดียวแต่ถ้าพวกเราทำกันสี่ห้าคนมันได้นะเว้ย อ่า
อยากให้มันเป็นอย่างนี้
อ๋อ อัปเดตมาใหม่เมืองไม่เปื่อยแน่นอนบายบางบอน อ่า อ่าครับ ผมว่าคนในแก๊งคนอื่นอาจจะหมดไฟก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวอามาทำวินเทอร์ฟอยอีก อา
มึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้ละ
<laughs> กู ผมแค่ถามเฉยๆคือผมคุยด้วยไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
มึงกลัวส้นตีนไหนสัตว์ บัตรแฟชั่นกูดิ
รับอะไรครับคุณอา
เอาบัตรแฟชั่นไหม
ไม่รับครับผม ผมเป็นคนไม่ชอบแฟชั่นอยู่แล้ว
ไอ้อ้วน
ควร
เฮ้ย
ไอ้บีไงบีดีใจนะ
ดีตีไม้ก่อน
<laughs>
เดี๋ยวยังตีไม้ไม่ติดเลยอ่ะ
จะให้ตีมีดอ่ะก็ยังไปตีไม้อะ มันจะติดให้หรอก
แต่ตีไม้ไปสี่สิบทีตีสี่ทีนะอ่ะ
ไม่มีไม้มันก็ต้องไปตีมีดเกิดตีสองทีติด
อาอาอาขึ้นมาอีกวอลดิอาขึ้นมาอีกวอลหนึ่ง อา อาขึ้นมาอีกวอลหนึ่งอา ดิดิเขาไปด้วยแล้วเขาบ่นเดี๋ยวเขาก็ไปนะ <laughs> มาแล้ว ผมว่านะอา อาได้ยินผมไหม
เอออะไร
แล้วทำงานดำหน่อยเด้
ไอ้อ้วน
ไม่มีคนทำ
อะไรนะเพื่อน
ไม่มีคนทำงานดำเลยกลัวน่าจะกลัวกลัว
กูนั่งเล่นอยู่ใช่ไหมแล้วกูก็คิดว่า แล้ว lk เราจะเอาไงกันวะเพื่อนถ้าเราตีกับไดมอนด์เฮดเจ็ดเออเสร็จอะ
แตกไง
ไอ้เหี้ยนี่ตอบแตกอาตอบเดี๋ยวก็เป็นเหมือนนั้นแหละ กูถามคนอื่นต่อ <laughs> แต่ละคน อาแก๊งเราจะได้ไปต่อไหมว่า lk อะผมอยากรู้อ่ะ หรือว่ามันจบแล้วเหรอวะอา
มึงเออปะเนี่ย มันไม่จบหรอก
ยิ้ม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  อายิ้มอะไรครับ อายิ้มอะไร แต่ผมว่ารอบนี้มันรอบรอบนี้มันไม่เหมือนรอบอื่นเลยนะอา
เบื่อ เออมันเหมือนกัน
ไม่เหมือนรอบอื่นที่เคยเป็นมาเลยนะ
เหมือนกันแหละ
ไม่เหมือนเลยรอบเนี้ย
เดียวไม่คิดอะไร
ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำแก๊งไปเล่นที่ตัวเองมีความสุขที่ตัวเองสนุก
ไอ้เหี้ยนี่มันฝอยเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
เอ้าแต่เรากลับลืมสิ่งที่เราขาดไป หวังว่าสักวันทุกคนที่แยกไปทำแก๊งอาจจะกลับมานะอา อาคิดมันผมไหม คือตอนเนี้ยผมคิดว่าผมอยากให้ทุกคนแบบกลับมา แล้วก็เราไปละกลับไปร้านที่ซัมเมอร์ ไอโจนัส กูขอถามมึงอีกคนนึง ถ้าเราตีกับไดมอนด์เฮดใช่ปะแล้วถ้าเราตีจบกับมันอ่ะ กูขอถามมึงนะถ้าเราชนะเราจะทำอะไรกันต่อ
อ่ะก็พักดิไม่มีอะไรท้าทายดิ
<laughs> แล้วถ้าเราแพ้อะ
แพ้ก็พักดิเรามาสุดเรามาเต็มที่แล้ว
มันไม่แพ้หรอกครับสภาพแก๊งมันอย่างกาก
<laughs> เย็ดแม่ ไอ้เหี้ยนี่ตอบนะไม่เหมือนเดิมเลย
แพ้ก็ cooldown ตีใหม่ดิ
อันนี้คือมึงตอบใหม่ใช่ไหม
แพ้ก็ cooldown ตีใหม่ไง แพ้หรอกเว้ย
แล้วถ้าของแล้วถ้าเราแพ้หรือว่าชนะใช่ไหมแล้วถ้าของเราหมดอ่ะ
ฟาร์มไง
ของแก๊งหมดอ่ะ
เตะไง
น่าจะไม่มีอันนี้
กูใส่โค้ดแป๊บนึง
ตอนเนี้ยต่างคนต่างแยกไปทำแก๊งใช่ไหมอา แต่ผมอะ หวังว่าสักวันเราจะกลับมาในที่ที่เราเคยอยู่นะเว้ย
มึงเงียบปากดิไอ้สัตว์ เหมือนเอ๋ออะ
โอ้โห
เบียวเหี้ยอะไร
โอ้โหมันว่ากูเบียว มันว่ากูเบียว <laughs> เอาว่ากู เดี๋ยวกูเปิดเพลงนี้ด้วยวิวกูมาด้วย แต่ผมอยากให้ทุกคนกลับมาที่ที่ซัมเมอร์นะอา กลับไปอีกทีพร้อมกันยืนหน้าแลนด์อ่ะอาทุกคนยืนพร้อมกันอ่ะ อาอยู่ไหนอาอยู่ไหนผมไปหาด้วยได้ไหม ผมก็ยังไม่กดวอล อาอยู่ไหนครับ คุณอาอยู่ไหนครับคุณอา กูมีลำโพงอยู่ <laughs> คุณอาอยู่ไหนครับคุณอา
เรเวลเรเวลเรเวล
คือผมกำลังปลุกไฟคนทุกคนอยู่เว้ยตอนเนี้ย เดี๋ยววันนี้กูต้องพูดกับบอสหน่อยละ อ๋อ โอ๊ยขอโทษน้องชายพี่
ครับไม่เป็นไรพี่
เปอร์เซ็นต์นี้หน่อย
ใช่ พี่ชายครับ
ไล่อาอาตีไม้ติดละ
กูเห็นแล้วเพื่อน
อาอยู่ข้างในน่ะ
คนดูครับ คนดูครับไอ ไอไอไอ TikTok อันนี้มันชื่อเพลงอะไรอะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะเดี๋ยวคนดูเดี๋ยวคนดูบอกผมนะ
ถูกไหมครับ โอเคครับ
ไอเนี่ยครับ
ขอดูบัตรประชาชนนิดนึงนะครับ
เออ
อย่าตกใจนะ
แสดงหน่อย
นี่นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไอที่ไอที่มันมันบอกว่า รถไฟชานขบวนนี้อะไรอะครับ
ช่วงขาลง FiveM เป็นไงบ้างถ้าไม่มีคนดูระจะกลับไปใช้ชีวิตไหมครับ
มีใคร
ขาลงไปผมว่าตอนนี้ก็ ก็เหมือนขาลงอยู่นะ
ระเอาตรงๆนะฟังอยู่เปล่าเหนือนคนไม่รู้จะพูดอะไรอลิกทำตัวปัญญาอ่อนได้ละหุบปาก
อุ้ย พ่อมึงอะปลูกไปคนในแก๊งอยู่ ไอ้เฮียนี่บอกกูทำจมยาวอะ มันเป็นเสียงพูดมันไม่มีเสียงใน TikTok ครับ เอ้ยไม่ใช่มันไม่มีเสียงใน YouTube อะครับไอเสียงพูดอะ ผมว่าไม่ใช่ขาลง FiveM หรอกครับ น่าจะขาลง ผมพวกเรามากดีกว่า ผมไม่ได้ด่าคนดูครับ มันด่าผมปัญญาอ่อน
ได้ปะ มียี่สิบใบ
อ่า อ่า
ได้
เฮ้ยไอ้เฮียนี่
เอาเอากี่เส้นครับรับเยอะนี่กี่เส้น
ผมมาหาเลเวลอาบอก
เอาห้าสิบเส้นครับ
อะไร
ห้าสิบเส้นได้ไหม
ห้าสิบเส้น
ฮะ
ได้ครับพี่
มึงไปไกลดิ
โอเค
ไอ้เฮียนี่
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วมึงจะเดินตามทำเฮียอะไรล่ะ
เดี๋ยวนี้ดูคุณหงุดง่ายนะ
มึงกลัวส้นตีนนะ เอ้ยไอ้เฮียนี่มันมันเอ๋อปะวะ
กูเดินตาม
ฮัลโหลครับรับไอ้นี่ครับ
กูเดินตาม
รับของเกาะโพแล้ว เฮ้ยมึงไปไกลส้นตีนกูดิไอ้สัตว์นี่
แล้วครับ
อดีเลยครับอดีเลย
เฮ้ยมึงเอ๋อปะเนี่ยไอ้ละ
เลข
มาอะไรอ่ะ ผมมาเก็บของในตู้
แปด
มึงก็เก็บไปดิ
มีใครขาดเงินแดงไหมครับมีใครขาดเงินแดงไหม
พี่ชายครับสองแปดแปดครับพี่
เอา เอาเมื่อกี้พี่ชายบอกสองแปดไม่ใช่เหรอ
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ เดินถือไม้ขาวดอกดอกแดกแดกอยู่น่ะ